โอเคอ่ะขายทุกคนขายขายขาย,ขายออเดอร์นี้ขายขายเ้าว่ามันบวกขึ้นก็ขายเบิดน้ำกันอ้าวบอกว่าสิมาขึ้นออเดอร์นี้เนาะคือเป็นอย่างเนาะอาจารย์เลือกขายเนาะมันมันขึ้นมากเนาะมันเพ่งเนาะเพ่งกับแทง่งเทียนตัวนี้เนาะอาจารย์คิดว่ามันจะไสวี่ก้อนเนาะทุกคนเนาะเป็นแทง่งเทียนสลับได้เห็นบอกถาว่าแทง่งเทียนรอทา่าเนาะมันเป็นเขียวอาจารย์จะขายแทง่งเทียนรอท่ามันเป็นแดงจะซื้อเห็นบอกแต่ว่าแท่งนี้เนาะมันกระลงมากเลยเนาะ โอเคออเดอร์นี้บ่มีอย่างผิดพลาดน่าจะวินทุกคนโอเคอ่าวินเได้ทุกคนเด้อปับเงินเนาะไปต่อเนาะทุกคนเนาะปับเงินเด้อาจารย์ก็บอกแมนว่าซีวินทุกๆออเดอร์เนาะแต่ว่าการเดินเงินก็สำคัญเนาะทุกคนเนาะการเดินเงินก็สำคัญเด้ออ่ะออเดอร์นี้จะไปเดินเบาๆเนาะอาจารย์จะไปเปลี่ยนเรียนโอเครุนเปิดต้อกันเนาะอาจารย์จะเดินประมาณห้าวิเด้อ โอเคมหมออเดอร์นี้ขายเด้อทุกคนถ้าขาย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 มาอีกก่อนเอาเบอร์น้ำกันเนาะแทงเทียนรอถ้ามันเป็นเขียวเนาะะจะลองขายบนก่อนเนาะถ้าว่ามันไซเวลายนี่แน่นอนเนาะมันค่อนข้างที่จะได้ผลทุกคนเนาะอ่ะมารุนมน้ำกัน,กนโอเคขายก็ลงมายาวๆลูกลงมายา,ายวๆ <c oughs> อ่าทุกคนเนาะมายังใดมีคนตามอยู่วาทุกคนตามส่วนได้เนาะทุกคนเนาะ ได้ส่วนได้ส,ดส่วนตีได้ส่วนได้โอเคอา,าเมเซียน้ำกันมาเซียน้ำกันหนึ่งวินสุดท้ายโอเควิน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 อ่ะไปต่อเนาะทุกคนเนะาะแก่ได้กำไรมาสิป่ายเลยเนาะพอดีว่าเดินไม้ใหญ่ได้นิดน,นึงเนาะพอดีว่าเทศมีกำไรมาเนะาะกเนาะแก่จะเดินชิปเอสเลียญเนาะทุกคนเนาะมีงบหลายเท่ากับเดือนหลายเนาะโมเมนต์ว่ามีงบน้อยหละ่ะที่เดินไม้ใหญ่เนาะเขาเดินตามต้นขึ้นของเขาเนาะทุกคนเนาะโอเคมาไปต่อเด้อ อ,ออเดอร์นี้ซื้อได้ทุกคนได้ออเดอร์นี้ซื้อได้ <S <S ซื้อขึ้นไปออเดอร์นี้มาเบิร์นต้อกัดเนาะจากสังเกตเห็นว่าเส้นมันตัดขึ้นมาแล้วเนะาะเส้นสีแดงตัวนี้เนาะตัดเส้นสีฟ้าเนาะมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มขาขึ้นเนาะบอกว่าสีลงมาแดงขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นได้บ่ทุกคนออเดอร์นี้ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่เออกดซื้อก็ขึ้นไปแล้วเนาะอาอาวอา สวิงได้ทุกคนโอเคทุกคนน่าจะผมมีปัญหาเราออเดอร์นี้กับผมมีปัญหาแล้วโอ,อเคว, okay. วินนะทุกคนเอวินนะอ่ะไปต่อทุกคนเอาไปต่อเนะไปต่อปัอดเงินนะทุกคนเอาปัดเงินเนาะจันได้กำไรมาเศร้าฝ่ายแล้วเนาะไปเ่ียนนะจะไปเรียนเหรียเนาะเดรียเงินเป็นระเบียด้อทุกคนดเด้ะเหรียญเงินเป็นระเบียนดน่โอเคออเดอร์นี้เพาะว่ามันขึ้นมาเขียวเนาะจันมาขายอยู่เด้ โอเคมาขายเด้อทุกคนนะขายเด้อออเดอร์นี้ขายเด้ออ่ะขายลงมากดเอาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะใส่เวได้บ่ใส่เวได้บ่ลูกค่อนข้างเสี่ยงเนาะมันเป็นเท่นเท่นหน่อยเนาะทุกคนเนาะอ่าโอ้ขึ้นเขียว,วน้อยๆดี่ลงมาได้บ่อืมโอ้ทุกคนเนาะเห็นบ่ออเดอร์นี้นี่เนะาะค่อนข้างเสี่ยงเลยพอดีว่ามันนิ่งมันนะ เออดีลงมาดีลงมาโอ้น่านจะยากละเพ <นะ S 1> ื่อเป็นอย่างเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้อาจารย์จะขายเนาะอาจารย์คิดว่ามันจะเป็นแนได้ปะแทงเครลออาเนาะตัวนี้มันขึ้นมาต่ําตัวนี้เนาะแต่ว่ามันนิ่งเาทุกคนเนาะมันนิ่งก็อ่ะโบเป็นอย่าง <S 2> <S 2> <S 2> เนากับมีพลาดได้เนาะทุกคนเนาะกับวินได้รับเงินนะ,ะทุกคนด้เป็นนี้ไปสิเป็นเหรียญเนาะนี่กะไปไประมาณโอเป็เหรียญเนาะเป็นเหรียญอ่ะลงมาแดงแบบนี้เนาะ โอเคซื้อเด้ทุกคน้อตามซื้อเด้เอาอู้อันตรายเว้ยดีดขึ้นเขี้ยวเสวยทคนออเดอร์นี้นี่มาลุ้นเบอร์น้ำกันเนาะอย่างคิดว่ามันจะลงมากแบบว่าสามเขี้ยวเนะทุกคนเนาะและมันมีแดงมาหนึ่งเนาะมันจะขึ้นไปเขี้ยวต่อเนาะแต่ว่าตอนท้ายเด้อทุกคนสังเกตเห็นเนาะมีแห่งซื้อเข้ามาหลายเนะเาะเอาละเอาละมาลุ้นเบอร์น้ำกันออเดอร์นี้โอเคขึ้นไปลูกขึ้นไป เหยียบ n h a ก่อนนิ่งไว้ก่อนลูกนิ่งไว้ก่อนอย่าดีดลงมาหนึ่งวีสุดท้ายก็พอโอเคอวินเด้อทุกคนเดินนะวินเดินว,วินวินเดินเดินนี่ออกอินเลยอาจารย์อ๋อออกอินเลยวะ,ออเ,ยวะเดินเบาๆได้เนาะบไ่ได้ได้ออกอ,อินเนาะาไมกจังไม้อาจารย์ออกออกจากไม้อาจารย์โอ้หลายไม้เติร์ดระใดเนาะโะุกนเนาะอ,อ่าออ้กวางไม้เติมเลยนะไม่ได้อาจารย์อ่าอาจารย์เอางบมากหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนาะขึ้นมาหอดหนึ่งร้อยหกสิบหกเลยเนาะ โอ้ออเดอร์นี้เสี่ยงไว้ทุกคนอ่ะผ่านก่อนซะผ่านก่อนผ่านก่อนมันมันค่อนข้างที่จะดีดตอนทายแล้วอ่าปิดไม่ให้จาดทุกคนถ้าปิดไม่ให้จัดเลยนะปีนี้เสี่ยงกบกลัวนละอ่มันลุนเบิรงมีคนออกไปบ่ทุกคนออเดอร์นี้คนออกไปบอบได้ออกนะทุกคนเนาะมันมันดีดตอนทายนะถามว่ามันเด้งลงมาแดงแบบนี้ทำปิดเลย้อทุกคนเด้ อาจารย์จะซื้อขึ้นไปเนาะอ่าเ้าว่าไผ่ได้เข้าเยี่ยนนล้วอาจารย์เดี่หูดีเลยเนาะเพาว่าอาจารย์ออเดอร์นี่แกคิดไว้อยากซื้ออยู่แต่มากดบันทันอ่าเนาะคือมันมีเขียวมานีเนาะห้าแท่งเทียนนี่ติดกันเลยเห็นบอกและมันมีแดงมาหนึ่งเนาะเปลี่ยนแท่งเทียนรอท่าเวยทุกคนด้ออาจารย์ได้สอนไปแล้วเนาะให้เข้ากดซื้อข้นไผ่เนาะโอ้มันมันดีดนะตอนท้ายอาจารย์ก็เลยไม่ได้ออกไปอ่ะบอกไปอย่างเนาะทุกคนเนาะออเดอร์ที่ว่าบมมั่นใจกับบุฟอล โอ้ขึ้นมานี้มีโอกาสพักโตแดงเนาะอ่ะขายบ้านหนึ่งทุกคนขายบ้านหนึ่งขายเด้ออืมมาลุนเบอร์นำกัดเนาะว่ามันสีพักโตได้ปะอ่าเห็นบอกอาจารย์สังเกตบางจุดนี้เนาะจุดเก้ามานนี้เนาะมันขึ้นมาหอดช่วงนี้ปุ๊บเนาะมันจะลงมาแดะกอ่อนอ่าทุกคนเนาะสังเกตเบ้างตลาดย้อนหลังทุกคนเห็นปะเหรอขึ้นมาเกี่ยวกช่วงนี้เนาะมันจะลงมาเดกอะก็เลยตาทีใจขายลงมาออพเดอร์นี้ ยังไงยังไงตามอยู่บากคนตามอยู่ก็อืมกินเต็มออเดอร์นี้ตีลักาวินโอเควินเดี๋ยวทุกคนเดีววิ่นนะได้กำไรมาละตีลังกาซี่พ่อตีลังกาซี่พ่อเป็นยังวินเนาะจ้ะโอเคอ้าไปต่อเด้อทุกคนเด้อไปต่อเด้อเนาะบริหารขึ้นของตวเอเด้อทุกคนเด้อบริหารขึ้นของตวเด้ออืมเอามาขึ้นนิ่งแถวออเดอร์นี้เนอะอลงมาสองเดงว่ะ สองแดงว่ะโอเคมาอาจารย์จะซื้อบาทหนึ่งเนะาะอ่ะซื้อขึ้นไปซื้อขึ้นปักตามตามตาม, <c oughs> ตามได้ตามได้ทุกคนคือเป็นอย่างเนาะคือซื้อ,อในออเดอร์นี้เนาะเสียงเล้เสียงเออเดึงเนาะอ่ามันทิมทรายไว้ตอนท้ายเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าจากสเกตเห็นเนาะเส้นมันยังขนานากันขึ้นไปแบบน,นี้เนาะมีโอกาสท,ที่จะขึ้นต่อเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนดีขึ้นละึ้นดีขึ้นละอ,าอ่าออเดอร์นีไ้ไปจับเลยออเดอร์มั่นใจแหละทุกคนเนาะ ยังได้ก็วิ่งออเดอร์น,นี้สองแดงติดก,กันแบบนี้ได้ทุกคนเด้อยังได้ก็วิ่งละออ,อเดอร์น,นี้โอเควิ่งวินงวิ่งวิ่งดีจังพอดีเนาะมัวนี้จนพอดแบบล่างเมื่อวานนี้ทุกคนเนาะอาจารย์ก็เกือบเสียเนาะแต่ว่าได้ขึ้นเนาะตอนท้ายอาจารย์มาวิ่งซี่ไม่ติดเนาะอ่ะเบิ้งสเ,เตทเมนทุกคนเนาะอาจารย์ได้กำไรมาหลายร่ละได้กำไรมาโอ้ห้าสิบเหรียญแล้วได้ห้าสิบเหรียญห้าสิบบาทแล้วไปต่อไปทุกคนไปต่อปะ ต่อาจารย์ต่อโอเคต่อให้มันทอดสองร้อยซะอืมออเดอร์นี้โอ้เวลาเบิดแล้วทุกคนเนาะเอาไปย่างเนาะบอไปยังออเดอร์นี้นี่เบิ้งก่อนเนาะมันเป็นแท่งเทียนแดงแบบนี้เนาะใจไหสเงว้ยาออ่ามีคนออกไปว่าออเดอร์นี้ออกไปปะอุ้ยเนาะอาจารยก็มัดเขียวขนาดเลยเป็นอย่างเนาะคืมักเขียวเนาะสังเกตเบิงสองเส้นตัวนี้เด้อทุกคนเด้อสองเส้นตัวนี้เลย ถา,ามว่ามันขนาดจะขึ้นไปแบบบัวห้างบ้านไหนฮนะบัวห้างบ้านไหน,นอืมเนาะเดี๋ยวนี้ซื้อซื้ออ้าวซื้อกระเสษียเรแล้ว <ขอ S 2> แต่ด <ขอ S 2> ีดลงมาเลยนี่ย่<ข>อยกบินดูว่าไปขายนะโอ้เนะาะอะดีแล้วจ๋าไม่ได้ออกไปเนาะดีแล้วมาบูวิ่งโทษออเดอร์นี้ด้ออเดอร์นี้เนาะกินลงถิมนกบินละอ่าขอยจอบเนาะมามาลุ้นเบอร์น้ำกัน โอ้ลงมาสามแดงวะนอาจะอจะก็โอเคอะ่ะซื้อลงเบอร์สองซื้อซื้อ,อซื้อ,อซื้อไปอมันหลนุดเบอร์นำการก็ค่อนข้างเสี่ยงเนาะท<อ>ุกคนเสี่ยงอยู่เป็นอย่างน้อยจ้างซื้ซื้อลงลงลงขอเดือนนะี้นะตลาดมันตลาดมันแบบมันเลร่นน้อยนะมันเลร่นสูงมาหลุดเบอร์นำการว่าลงแดงเลยขอเดือนนี้โอ้เมียนเมียนโอกาสลงแดงหลเพราะว่าอ้าวจังได จังไดขึ้นได้บอลเลยว่าจุดปิดแดงลูก MACD มันบีบขึ้นไปขึ้นไปอาจารย์เบิ้งแต่สองเส้นตัวนี้แล้วก็เบิ้งแท่งเขียนเนาะน้องเบิ้ง M M A C D มันบีบกันอยู่นะโอ้เริ่มสวิงละทุกคนเนาะเริ่มสวิงอะไรเบิ้งตามแท่งเขียนเริ่มบองงามอลไรเริ่มบองงามอลไรแดงไดมีกำไรอยู่วะทุกคนมีกำไรอยู่วะมีแดงนี้มีมีกำไรอยู่วะมีกำไรเท่าได้ละ หนึ่งเหรียญโอ้หนึ่งเหรียญเอางบมากเท่าไหร่ได้กำไรหนึ่งเหรียญอ๋อกำไรกำไรเมื่อนี้เข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงกะได้มา oh, สิบนะส,สิบเอ็ดเหรียญแล้วโอ้สิบยอดลายเนาะสิบหยอดลายอ่าสิบเอ็ดเหรียญก็สองแสนปลายเนาะต่อมือเนาะสองแสนปลายแล้วได้ทุกคนเนาะือว่าได้หลายเติบเนาะ่ปโอเคใส่ทิมมาดูทุกคนบวกลบเท่าไหร่แล้วมืนอี้ เดี๋ยวอาจารย์เบิ้งตลาดตลาดต่อบาอาจารย์ตออ่อเบ่ตลาดกำลังเป็นเทรนงามขาลงแน่จ้ะโอ้ทองค้ามกำลังเป็นเทรนขาลงนะทุกคนนะทองค้ามกำลังเป็นเทรนขาลงนะทองค้าอาจารย์กระเทียมมีกำไรอยู่นะข้ามมันทันนกกันละมันมันตักกันและจ้ะโอ้อ่าพอเดือนนี้นะกลังเป็นเทรนขาลงงามว่ะแบบนี้แหละเนาะเสี่ยงอยู่นะอาจารย์มักซื้อคณะนะ แบบมันลงมาแบบนี้เพราะว่าคิดว่ามันจะพักสู่นะจากแขงนี้สองแข้งนะแล้วประมาณนั้นทุกคนเนาะมาอาจารย์จะไปอีกเนาะทุกคนจะไปอีกนะขาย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 เอดิ oh อ่าออกไปก่อนเลยเนาะทุกคนออกไปก่อนเลยแนโนมนี่มีโอกาสอยู่เนาะตึ <c oughs> <c oughs> M A C D มันตัดกันเนี่ยเนาะทุกคนเนาะบวกซี M A C D มันตัดกันอะไเนี่ยเสียงอยู่เลยไม่ดีโอเคอ่าเนาะทุกคนเนาะมาแตะขึ้นหน่อยนึงนี่มีโอกาสเสียนน่าจะจึงละแหละโอเควิลล์โอเครัวๆมาแดกเนาะเนี่ยนมขาลงปุ๊บโอเคเนาะทุกคนเนาะมาอยากจะไปอีกเนาะไปอีกจ้ะเอาให้มันหัวสองร้อยเหรียญจ้ะมันขั้นโตอย่างนี้เลยมัน มันสีลงแดงนีง่แกโอเคเนถ่ยว่ามันปิดเขียวนี่อาจารย์ยังมักขายโอ้ลงมาแดงวะลงมาแดงนี่อัตลายเนาะอ,จา,อาจารย์ย่ามันพักตัวเนาะทุกคนลงแดงครับตามแดงเลยอาจารย์อาจารย์จะซื้อเนะอาจารย์จะซือ้อ้ะตามอาจารย์อ้าวบอท่านสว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 นโอ้ลงตามมือพอเห็นเห็นเสีมันตัดกันอบอดท่านทุกคนเนาะอากาศเสี่ยงยุ่เพราะว่า เป็นอย่างน้ออาจารย์คือขาอาจารย์คิดว่ามันจะขึ้นไปภาคตัวเขียวเอ่อเดือนนึงเมีนเมนเมีนนองไปแล้วจิงไเนขึ้นเนยบอขึ้นในบอขันเต่เขียวได้หนิบอลงแดงแล้วเนี่ยอ่าเ็บอจะกดบอทันซื้อเมื่อกี้นี่กดบอทันเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นได้บอได้สวยสวยบ่กเห็นบอได้สวยโอ้ได้สวยนอนทุกคนนอนอุ้ยซนยอดยอดซนยอดเิห็นบ่อกี้นันเสียงไม่เอกินนี่ใครได้กดทันอ่าเนาะบอเป็นยัง อาจารย์กระโกนหมดท่านสามเดือนละสามเดือนละอาจารย์โอเคขอให้เดิอดนะทุกคนเนาะขอให้เดือด้อโอ้เนี่ยโหนขาลงเนี่ยฮับยังยุ่งหลุมนะทุกคนว่ามันสีลงมาหาจุดเก้าบอมันมันตัดกันนะวันกี้นี้วันนี้โอเคอะทุกคนนะขายเด้อขายลงมาบวันนี้ขายอะงานไม่นี้ทำทันหมดใจโอ้ขึ้นเกียร์เลยโอเคขนาดวันกี้มันมันลงมาขายแล้วมันยังดีขึ้นซื้อได้ เราเพิ่งนัากันว่าออเดอร์นี้นี่มันสีทะลุลงมาได้ปะทะลุลงมาลูกทะลุลงมาลงเงาหน่าหน่าจะแบบอันเลยน่าจะลงขายเลยแต่คือมันดีเนี่ยลงมาเยอะเลยมันขึ้นปะโอ้มันลงมาต่ำจุดเก้าเนาะทุกคนเนาะยังยังยังบว์เวทยังบว์เวทมันเท่ามันดีลงเนี่ยออเดอร์มันลงในนู้นเอาลงมาอีกโอ้มันลงมาต่ําทุกคนเนาะให้บอกลงมาต่ําตัวนี้เลยเนาะได้เป็นวัวจาน้องวมาแล้ว อ้าวบอกไปยังบอกไปยังบอคิดว่ามันสีลงมาต่ำรับเพราะว่ามันลงมาเลยนี่แน่นอนเนาะมีโอกาสลงมาต่อแม่ยมันต่ํามันต่ำมันต่ําตัวเก่าอาจารย์เน่แม่แม่แบบไม่ลงกีนนี่โอเคอ่ะปั่มเงินเราเราปั่มเงินเด้ออะขายอีกบ้านนึงขายอีกบ้านนึงเด้อขายอีกบ้านนึงเออขายมีซิทวินเว้ยอ่ะมันทะลุแล้วมันทะลุแล้วมันทะลุแล้วอ้าว บัวมันสีสลับแต่มันไม่ต่ำมันมันไม่ต่ำเส้นอ่าอีกอ่ะสี่สี่หมื่นสองสองพันหกร้อยอาจารย์ต่ำปิดเลยใส่มันนะโอ้ใส่ไม่ลงกินอเรื่องนี้เจ๊ดายเสียดายเนาะเราก็นำแต่คิดว่ามันจะลงมาต่อละเนี่ยภาพมันยังยุลขึ้นมาโยกขึ้นมาโยกมาซื้อมันจะลงได้ก็ลงมาได้เลยโอ้ลงมาได้มันรีบกลับกันนี้นะมันมัต่ำเส้นสี่สี่สองหกอาจารย์ผมคิดเนี่ย ตัเป๊ะเลยอ้าวจะรู้ไหซีนี่ซีนี่กำไอยี่ว้อดคนนอนมันนี่แล้วซีนี่กำไรอี่ว้อไปต้อนุกคนเถอะไปต่อเถอะเท่งขาลงนะฮะลบสามเหียญโอ้ลบสามเหรียญละโอ้มันสลับทุวคนอ่ะอ่าแจกะไคร้อีกแจกตะไคอ่ก็าจ์จะขาอีกขาอีกไหมหนึ่งใชซื้อ มาลุ้นบ้านน้ำกันโอ้ทันมันบ่ต่ำมันบ่ต่ำตัตัวเก้านี่น่าจะขึ้นขึ้นซื้อเลยนี่นะฮะทุกคนเนาะซื้อได้เว้ยซื้อซื้อออกเดี๋ยวนี้มันจี้เจนอยู่เด้อเด้อคนซื้อนะมันจี้เจนอยู่เด้อเพื่อลงนะโอ้นั่นจะลงมามเนี่ยเราเบิร์ตตรงเนี่ยมันต่ำเส้นอะไรมันกินนี่มันต่ำเส้นมันสีลงวัะเนี่ยลงบ่ได้ลงบ่ได้ลงบ่ได้ละทุกคนเราลงบ่ได้ละ โอ้ยโอ้มาพลาดตอนท้ายมาได้ทุกคนเนาะมาพลาดตอนท้ายอ่าอาจารย์ล่องข่ายเบงนอกเป็นอย่างนี้ทุกคนด้อคือกรณีแบบนี้เนาะแน่นอนเนาะอาจารย์กําลังทดสอบว่ามันจะเปลี่ยนลักษณะแบบใหเนาะตัวนี้เนาะเนี่ยครับมันยังอยู่รุมเนาะแต่ว่าแน่นอนมันมันไซเวอยู่ในสูงนี้เนาะทุกคนเนาะมันบมลงมากเนาะมันบมลงมากอ่ะออเดอร์นี้ขายอีกขายอีกเด้ทุกคนเนาะขายอีก้อ ตามตามจานตามตามจขายขายขายตามว่าท่านแล้วแล้วตามว่าท่านเราเลยล่ะส่วนเริ่มเริ่มนี่ส่วนโอเคอาจารย์อาจารย์จะขายขายให้สุดก่อนมรรลุนเริ่งมันจะลงวัได้บอไม่นีแหงซื้อมันหน่อยแหงซื้อมันหน่อยไม่นี่นะเห็นแล้วเห็นเมื่อกี้นี้ขายให้สุดนะดูให้สขายให้สุดแหงซื้อมันหน่อยโอเคน่าจะวิ่งเราโอีคไม่วิ่งเรา วินมินแนนอนจานวินวินโอ้กว่ามีกำไรนะทุกคนเนาะซีเรียลละซีเรียแล้วซีเรียแล้ว,ลลว <c oughs> คือลักษณแแบบนี้เนาะอ่าทุกคนสังเกตเนาะถ้าว่าเข้าขายนี่ต้องขายให้สุดเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเข้าขายไปแล้วสามไม้เนาะโบวินเนาะและจีไปซื้อขึ้นไปนี่อาจารย์คิดว่าอันตรายเนาะแมนจานแมนอ่าสามเทงเทียนแดงวะทุกคนเนาะสามเทงเทียนแดงมันจะขึ้นเขียววะเนาะอ่ะซื้อบ้านหนึ่งเนาะทุกคนเนะ ก็ตามขายอยู่ายจ้าเนี่ยขายอยู่อย่ามันรุนแรงกันื้อซื้อแพงซื้อย่างไยโอเคมันรุนแรงกันเสื้อมาึ้นได้ึ้นได้บึงกันเนาะรุนแกันบบ้งกอนอาจา้างบ่มั่นใจนะบมมั่นใจก็เลยก็ขึ้นได้นะจ้าแต่ว่ามันเกิดมากรลี่สามสามเที่ยนแต่ว่าน้องขายอยู่ไมันใจขายสองเปอร์เซ็นต์โอเคคืนได้คืนได้จัดมั่นใจเลยห้าสิบมาสิบเลยมันใจขายยึดปึ๊บปึ๊นได้ปนได้ปโอเค โอเคยังได้ผลเนาะทุกคนเนาะสามแดงที่เด็ดเนาะยังได้ผลทุก้อนะโอเคักกโอนก้โหัวใจสิไว้โอ้ใจสิไว้ยว่ะเอออาจารย์กับกัปนี่กำไรเนาะอ่ะยังนี่ประมาณสิบพกเหรียญเนาะสิบพกเหรียญกันสิได้ตามเป้าเนาะทุกคนเนาะกำไรมาอยู่เอ่อเก้าเหรียญเย้กำไรเก้าเหรียญเนาะโอ้ทีมไซไปเนี่ยเนาะเก้าเหรียญนะอาจารย์เก้าเหรียญแล้ว่ะโอ้สุดยอดสุดยอด จานได้กำไรมาห้าสิบป้ายนะครับห้าสิบป้ายจังน้อยนะทุกคนอ่ะลอกกอนจังหวะนี้ลอกกอนจานที่เอาให้มันทอดสองร้อยซะจานรุ่นน้ำมาจังวิ้นเนาะขับตัวไว้โอ้ยเสียดายเว้ยออเดอร์นี้นี่เฮงซื้อมาหลายครนะั้งอะไม่ซื้อมาหลายอ่ามารุ่นน้ำนเ, bol, เนาะมาเบิ้งไว้จานที่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้บ่เนาะโอเคโอ้เสียดายเลยออเดอร์นี้เนาะทุกคนมันจี<ร>กขับตัว ลงตลาดแปดเก้า 8, โมงสวิงโพดเสียประมาณส่งเตอร์ล้วผักเลยอเขาต้องรอเนาจังว่าได้ที่ว่าเขามมกเขานาะทุกคนะอ่ะมาเบิร์กรณีแม่นี้เนาคนเนะเขียววานหนึ่งเขียวมาสองเดหนึ่งสอง,สองโอเคออเดอร์นี้อาจารย์ขายตั้งแต่ซีวีเลยเนะอ่าอย่าลงมาอย่าลงมาโอ้ลงมาแด่เลย,ยโอ้โอเคขึ้นไปยาว,ยาว ขึ้นี่ขึ้นี่ซื้อซื้อออเดอรนนี้นะโอเคอาจารย์ขายตั้งแต่ซีบีออเดอรนนี้มาอาจารย์บึง,บงยังอาจารย์อาจารย์เขาว่าขายได้แล้วอาจารย์อ่ามัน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 กรณีแม่ม<ล>ีเนาะอาจารย์เห็นว่ามันข,น,มาน,นขึ้นมากนี่เป็นแทงเทียนเต็มเนาะสอบแทงเทียนเนาะอ่าปกติแล้วมันจะพักตัวกว่อนลงมาเด็กอ้าวอาจารย์นอเด้วยนี่นะมันชิมไซย่าง้ยอาจารย์ลงมาได้ปะ นก็มั่นใจแล้วกดซื้อเลยกดขายเด้เลยตามซื้อตามซื้อแล้วซื้อแนจานเลยโอ้มันมัน,ม,นมันขึ้นไปเป็ี่ยนแทงเทนในไสนเนาะทุกคนเนาะขึ้นไปเป็ี่ยนแทงเทนในไสนออเดอร์อ้าพวพอไหมเงี้ยังมาถามว่าออเดอร์นี้เด้อมันนิ่งเนี่ยาจานมักข,ขายโอ้ลงมาแดงนี่มักซื้อแล้วได้ไาเนนะี่ยจานเริ่มมักซื้อแล้วมันจะใส่พี่เพราะเนาะทุกคนเนาะใส่เว่โอเคไหม ออเดอร์นี้ซื้อได้ทุกคนเด้อมาซื้อกันไปเน้นเน้นตลาดไซร์นี้ในมวลอยู่อาจ้ะชิวดิอ้าวอ้าวคิดว่าจิกเกอโตเป็นเทียนขาขึ้นคือลงมาแดงเนี่ยเหรอทุกคนมาโอ้แสดงว่าโบเป็นเทียนขาขึ้นแล้วได้หนี่้โอ้ลงมาหยอกซื้อนะขึ้นได้แล้ลงมาหยอกเนี่ยเหรออาจารย์ลงหยอกเนี่ยพูดเนี่ยพูดตีอาเดือนนี้เนาะเนี่ยพูดเนี่ยพูด นมันเป็นแท่งเทียนกื่กลิ่นเนาะทุกคนเนาะแท่งเทียนแดงตัวนี้เนาะลงมาเาวากว่าแท่งเทียนเขียวตัวนี้เนาะแต่ได้ผลด้วยเนาะทุกคนพอดีว่าอืมเนาะมามาจังหวะนี้ละมันจงขึ้นเขียวละจังหวะนี้แมนแมนจังหวะนี้ละปกติแล้วมันจะขึ้นเขียวแหละว่าเดนี้โอ้โอเสวิ่งแท้ลุกสวิ่งแท้สวิ่งก็ขึ้นได้จนขึ้นได้ มาสามเขียวสามแดงโอเคซื้อเดินไปมาออเดอร์นี้ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะเอ้าเอล่งขายเองขายมาเต็มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้ดีดีขึ้นได้ออเดอร์นี้เอ้าไหนไงกำลังไปแล้วกลังหนึ่งวิสุดท้ายสามแดงสามเขียวอีกทีได้บอลได้บอลโอ้วันหน้าที่จะเอาไม่ได้เนาะ ขึ้นได้ไรไอ้ผลเซอร์ทุกคนเห็นป้องออเดอร์นี้ไปห้าสิบเหรียญยอดสิยอดสองเยรียยอดทุกคนเนาะโอ้มีกําไรอยู่บ่อาจารย์มึงนี่มีเนาะอาจารย์ได้กําไรมาเดี๋ยสี่หอดสองร้อยแล้วทุกคนสี่หอดสองร้อยล้วอ่มามันใส่เวแบบนี้คาคิวตื่นเต้นดีเนาะทุกคนเนาะตื่นเต้นดีอ่ะไปอีกออเดอร์นี้ไปประมาณโอเค เอาน้อยๆพอเนาะอ่ะซื้อขึ้นไปอ้าวส่เว่ยนี่ยนี้เนาะลองเบิ้งซื้อขึ้นไปเอาเดี๋ยนี่วินแน่นอนวินแน่นอนวะขึ้นขึ้นได้แน่นอนอะมันลุ้นเบิร์นำกันได้ไปน้อยเดียวเนาะตามซื้อตามเทียนใหญ่เพื่อจานนะเทียนน่าจะขึ้นได้น่าจะขึ้นได้วะน่าจะซื้อๆเนะขึ้นได้นะว่ามันขึ้นได้ขึ้นได้แน่นอนโอเคสวยสดีนี่แล้วเนาะสวัสดี อืมติดไม่ติดไม่ติดไม่ตาำเป้าได้ทุกคนเนาะพอมีบรรทัดแล้วพอมีปัญหาแล้วไม่ที่ที่โลกนี้ก็พอได้เลยเนาะโอเคอาจารย์ได้กำไรมาตาเป้าทุกคนจังในที่มาคนโป้คนร้องก็ได้โอรคกันอืมเนาะสิหยอดหล่ชิ่หยอดหล่เกือบเจ็บเนาะทุกคนเนาะเกือบเจ็บนะโอเคเนาะอาจารย์ก็ได้กำไรตาเป้านาะคนเนาะสําหรับเทคนิคเทรดกระซิบประม่านี้แหละเนาะได้แล้วก็ยุดเนาะทุกคนเนาะได้แล้วไอปอิ่มต้อนอ่นโปได้เลยเนาะ เออ่ะที่มาดูคนคนบวกเท่าไหร่นะจานบวกอยู่ที่อ่าเจ็ดสิเดเก้าเหรียญเนีบอกเจดสิบแปดแล้วทุกคนนะเดี๋ยวลบบางก,นกอ,นนะอนะสองร้อยสี่สองร้อยสี่เหรียญแล้วทุกคน<อ>ลบหนึร้อยก้าสิบเจ็ดพก้เจ็าเหรียญแล้วทุกคนนะนเ้เหรียญเอาลบซ้ำมีคนลบโอ้มีคนลบเสร็จ รอบหนึ่งรอบหนึ่งเลยเนียญโอ้โหน้าทุกคนเนาะโอ้ยน้อยวัยสิบสิบเอ็ดเหรียญอ่ะจ้ะอ่าหอบแรกอาจารย์กาวินหลายไหมยู่แต่ว่ามาพาดสวงที่ว่ามันไซเว่ฮะเนาะอาจารย์พาดฮอดสามเมยบอกเลยว่าที่เมยแล้วกามาวิ่งอีกเนาะวิ่งอีกสุดท้ายโอ้ยยอดเนาะยอดเนาะเอริสันสามเหรียญบาทสองโอเคจากพลาได้เงินสองแสนแล้วไ่มโอเคสุดยอดเนาะไปถอนน้ำด้ะ แต่ว่าเงินยังบัวเข้าบัญชีนี่ยังบัวไ,ได้เลยนเนาะบางทีไปออดอีกรอบเดียอะได้เงินได้เงินไปซื้ออาหารมาแล้วจ้ะโอเคอ่ะเอาไปซื้ออย่างไรยะเนาะได้เงินมาลวถวนนะถอดเนาะโอเคอ่ะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบใจทุกคนที่ว่างก็มาห่วงทุกคนเนาะเอาไว้มืดน,นะทุกคนนะแต่ว่าอาจารย์บ่มีเวียกอนี่ยกะสีขึ้นมาในปะพาเทศคือเก่าเนาะทุกคนเนาะโอเคบายบายทุกคนบายบาย